เปิดเผยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหน้ากากกันก๊าซพิษนะครับ ผมคิดว่าสื่อมวลชนก็คงจะรับทราบรายละเอียดในเบื้องต้นไปแล้วบ้างนะครับว่าก็มีข้อสงสัยนะครับว่า ใบรับรองนะครับ ว่าหน้ากากนั้นสามารถที่จะใช้งานกันพวกสารเคมีได้จริงเนี่ย ดูแล้วมีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นเอกสารเท็จ และเข้าใจว่าในกรณีนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของงบประมาณทางด้านการวิจัยก็ดีและงบประมาณที่เตรียมเอาไว้สำหรับการผลิตก็ดีถ้าเอกสารนะครับใบรับรองเนี่ย เป็นเท็จนั่นหมายความว่าหน้ากากที่จะผลิตออกมาเพื่อให้ ทหารได้ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ ก็จะไม่สามารถใช้งานได้จริงซึ่งจะกระทบกระเทือนนะครับถึงชีวิตนะครับของกำลังพลด้วยนะครับถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับแล้วกรณีนี้เข้าใจว่าทาง ทนายไพศาลก็ได้แจ้งกับผมว่ามีการส่งเรื่องนะครับชี้เบาะแสนะครับไปให้กับทางปปชนะครับเป็นระยะเวลากว่าหกปีแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้านะครับหรือว่าอาจจะไม่ทราบความคืบหน้าวันนี้ก็เลยมาร้องนะฮะกับผมนะครับในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการทหารนะครับให้ช่วยเร่งรัดติดตามนะครับนะครับว่าความคืบหน้าเป็นเช่นไรนะครับสำหรับรายละเอียดนะครับผมขอเชิญทางทนายไพศาลนะครับได้ อธิบายนะครับให้กับสื่อมวลชนนะครับได้ทราบโดยสังเขปครับเชิญทนายไพศาลครับ
สวัสดีครับ เ เราตรวจพบนะครับหลักฐานชิ้นใหม่นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าโครงการหน้ากากกันแก๊สพิษนะครับของกองทัพนะครับมีการร่วมมือกันระหว่างสกอในสมัยนั้นนะครับเมื่อปี หกสิบ งบประมาณปี หกสิบ เนี่ยกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์นะครับโดยหัวหน้าโครงการนะครับชื่อนะครับรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์นะครับเป็นหัวหน้าโครงการผู้รับผิดชอบนะครับ วิจัยเล่มนี้นะครับสั่งให้ไปทำวัตถุประสงค์ในการผลิตหน้ากากกันแก๊สพิษให้กำลังพลแต่สุดท้ายแล้วนะครับงานวิจัย สิบแปด เดือนทำเสร็จภายใน สิบ เดือนมีการขอปิดเล่ม ในเนื้อหางานวิจัยคือมีใบ certificate ปลอมของสาธารณเช็คนะครับซึ่งเรื่องนี้เคยนำเสนอข่าวไปแล้วเมื่อปี หกสิบเอ็ด นะครับมีการออกมายอมรับนะครับของหัวหน้าโครงการก็คืออาจารย์ออสนะฮะ ยอมรับว่าเป็นใบปลอมแต่อ้างว่านะครับทหารนำเข้ามาปลอมคำถามทนายก็คือว่าตรงเนี้ยมันเป็นงบประมาณแผ่นดินปี หกสิบ ตั้งแต่งบวิจัยนะครับแล้วก็งบที่เตรียมไว้ที่จะผลิตหน้ากากเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท ห้าหมื่น ชิ้นในสมัยรัฐบาลท่านประยุทธ์นะครับซึ่งตอนนั้นราคายางตกต่ำมีความประสงค์จะช่วยชาวสวนยาง แล้วก็มีงบที่เตรียมรอไว้เพื่อจะผลิตเพิ่มเติมอีกโดยประมาณนะครับ พันกว่าล้านคำถามทนายก็คือว่าเรื่องนี้นะครับกองทัพมีการร้องทุกข์ไปที่กองปราบปรามกองปราบปรามใช้เวลาเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งส่งไปที่ปปชเพราะว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับอาจจะประพฤติมิชอบ หกปีกว่าล่วงแล้ว ผมไม่ทราบความคืบหน้าใดๆเลย ทราบจากแหล่งข่าวว่าไม่มีการเรียกคณะกรรมการทหารมาตรวจสอบเลยคำถามทนายก็คือว่างบวิจัยเมื่อถูกลดวัตถุประสงค์ลงแล้วทำไมยังต้องจ่ายสามล้านแปดอยู่ระยะเวลาสิบแปดเดือนหรือสิบเดือนเนี่ยทำไมไม่มีการลดงบอันนี้เป็นงบประมาณแผ่นดินเงินหลวงกับสองในเมื่อตัวเจ้าของโครงการอาจารย์ออสอ้างเองว่าทหารเนี่ยเอาใบ certificate ปลอมเนี่ยมายัดไส้ ทำไมหัวหน้าโครงการผู้รับผิดชอบไม่แจ้งความดำเนินคดีทหารนะครับแล้วผมก็ถามว่า ถ้ามีเรื่องนี้จริงเกิดขึ้นจริงในฐานะในประชาชนนะฮะเพื่อประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติเนี่ยคำถามก็คือว่าทหารท่านนั้นเป็นใคร ทหารกลุ่มนั้นเป็นใคร ที่เอามายัดไส้เพราะถ้าเรื่องนี้ผ่านไปงบประมาณกองทัพหนึ่งร้อยห้าสิบล้านจะต้องออกไปผลิตหน้ากากซึ่งจะเกิดการสูญเสียกับกำลังพลเพราะว่าถ้าไม่ได้มาตรฐานนะครับแล้วต้องมีอีกพันกว่าล้านคำถามคือผมถามว่าปปชตอนนี้ จะเร่งรัดเรื่องนี้ยังไงวันนี้ผมถึงมาหาท่านวิโรจน์นะครับ กมธ.พรรคก้าวไกลนะครับของกรรมาธิการทหาร นะครับเพื่อให้ช่วยตรวจสอบเร่งตรวจสอบเรื่องนี้และเรื่องนี้ผมจะตามติดนะครับเพราะว่ามันต้องมีคนรับผิดชอบ เรายังไม่รู้ว่างานวิจัยต่างๆของโครงการของกองทัพต่างๆที่ทำไปแล้วเนี่ย มีการร่วมกันหรือมีการกระทำกันกับใครใดๆนักวิจัยกับทหารเนี่ยถูกต้องตรงไปตรงมาหรือไม่มีอีกกี่โครงการที่ออกไป ดีว่าโครงการนี้มีทหารในหน่วยงานหนึ่งเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตและได้ยุติโครงการไปแล้วเพราะความเสียหายมันจะต้องเกิดขึ้นแต่ในมุมของทนายเนี่ยมีการปลอมใช้เอกสารราชการปลอมแล้วมีการมายืนยันแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐต้องรับผิดหรือไม่เป็นการปฏิบัติหน้าที่มิชอบหรือไม่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแล้วคำถามทนายก็คือว่าใครสอดไส้ งานวิจัยนี้ในเมื่อนักวิจัยหัวหน้าโครงการ รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์เนี่ยอ้างว่าทหารสอดไส้ผมก็อยากให้ทหารด้วยกันเนี่ยกองทัพไทยเร่งไปที่ปปชให้หาทหารที่หัวหน้าโครงการเนี่ยอ้างว่าสอดไส้เอามาลงโทษได้ได้เพราะงบเนี่ยเสียไปแล้ว สามหมื่นแปดพัน ที่สำคัญเนี่ยกองทัพได้มีการนำเงินไปทดลองหน้ากากชิ้นนี้ด้วย ห้าหมื่น บาทถือว่าเสียหายแล้วนะครับอันนี้ก็ฝากสื่อมวลชนให้ช่วยติดตามเรื่องนี้วันนี้ก็ฝากท่านวิโรจน์นะครับให้ช่วยเร่งติดตามกองทัพทหารนะครับแล้วก็ปปชเพื่อจะต้องหาคนผิดมาลงโทษได้ได้นะครับ
ก็ในเบื้องต้นนะครับในนามของคณะกรรมาธิการการทหารนะครับ ก็คงจะอาจจะทำหนังสือนะครับสอบถามนะครับเพื่อขอรายละเอียดของโครงการดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับทั้งหมดก่อนนะครับเราก็คงยังจะกล่าวหาว่าผู้หนึ่งผู้ใดเป็นคนกระทำผิดไม่ได้นะครับก็ต้องสอบถามรายละเอียดจากทางกองทัพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนว่าใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการนี้บ้างก็จะทราบว่าใครที่มีแนวโน้มหรืออยู่ในขอบเขตที่ต้องรับผิดชอบกับความเสียหายของโครงการดังกล่าวนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดทำหนังสือไปแล้วนะครับอาจจะหนังสืออาจจะตอบมาไม่ครอบคลุมหรืออาจจะตอบอย่างล่าช้านะครับในนามของคณะกรรมาธิการการทหารเนี่ยก็จะเชิญหน่วยงานของกองทัพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับซึ่งเข้าใจว่ารายละเอียดคงปรากฏนะครับในหนังสือร้องเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็คงเชิญมาชี้แจงว่ารายละเอียดที่มาที่ไปของโครงการเป็นอย่างไรแล้วก็จะเชิญทางทนายไพศาลให้มาร่วมซักถามนะครับแล้วก็ร่วมตรวจสอบนะครับในฐานะตัวแทนจากภาคประชาชนด้วยอย่างไรก็ตามครับเพื่อให้ครบถ้วนกระบวนความนะครับนะฮะ เพื่อให้เกิดความครบถ้วนกระบวนความนะครับทางผมก็จะทำหนังสือนะครับสอบถามความคืบคืบหน้าของการดำเนินการไปที่ปปชด้วยว่าระยะเวลาเนี่ยล่วงมาหกปีเศษแล้วเนี่ยนะครับได้ดำเนินการไปถึงไหนอย่างไรได้มีการไต่สวนชี้มูลผู้หนึ่งผู้ใดไปแล้วหรือไม่นะครับก็จะดำเนินการในการประชุมคณะกรรมาธิการการทหารในสัปดาห์หน้าคือวันพฤหัสบดีนะครับช่วงเวลาเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วคืบหน้าอย่างไรก็จะแจ้งให้กับทางสื่อมวลชนทราบแล้วก็จะแจ้งให้กับทางทนายไพศาลได้ทราบด้วยในฐานะผู้ร้องนะครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ นะ
คืองบประมาณสามล้านแปดงบวิจัยฮะ
ครับก็เบื้องต้นก็คืองบวิจัยก็ที่สูญเสียไปแล้วนะครับก็น่าจะอยู่ที่ สามจุดแปดล้านนะครับสามล้านแปดแสนบาท
สามล้าน ครับ
นะครับแล้วก็ความเสียหายที่มัน
ห้าหมื่น
น่ากังวลกว่านั้นก็คือว่าถ้าใบรับรองเท็จถูกไหมครับแล้วนำมาสู่การผลิตจริงซึ่งนอกจากจะสิ้นเปลืองงบประมาณอีกอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเนี่ยนะครับนี่ยังไม่นับเงินวิจัยที่จ่ายไปแล้ว ห้าหมื่น บาทอีกนะครับไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวว่าถูกหรือแพงแต่มันจะกลายเป็นว่าผลิตของที่ไม่ได้มาตรฐานและไม่ได้คุณภาพแล้วก็หน้ากากกันก๊าซพิษนะครับแล้วถ้าเกิดกำลังพลเอาไปใช้ในการปฏิบัติภารกิจทางการทหารแล้วมันใช้ไม่ได้หรือไม่มีประสิทธิภาพมันก็ส่งผลมันก็ส่งผลกระทบถึงสุขภาพแล้วก็ชีวิตถึงกำลังพลใช่ไหมครับมันไม่ได้มองแค่จะเสียเงินเสียงบแต่มันหมายถึงว่าถ้ามันเป็นเท็จจริงนะครับถ้าทั้งหมดเป็นเท็จจริงเนี่ยมันคือเป็นภัยต่อชีวิตของกำลังพลด้วยนะครับแล้วก็มองกำลังพลเนี่ยที่ต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นเหมือนผักเหมือนปลานะครับซึ่งผมว่านายทหารระดับบังคับบัญชานะครับก็คงจะปล่อยเอาไว้ไม่ได้แต่เรื่องนี้เราเหมารวมทหารไม่ได้นะครับเพราะว่าโครงการนี้ก็ยุติลงนะครับจากการตรวจสอบของหน่วยงานทหารเช่นเดียวกันแต่เพียงแต่ว่ามันแค่ยุติไม่ได้มันต้องเอาผู้ที่กระทำความผิดถ้ามีก็ต้องมาลงโทษตามกฎหมายถูกไหมครับไม่ใช่ปล่อยเอาไว้เป็นสุญญากาศแบบนี้นะครับก็ทางคณะกรรมาธิการการทหารก็ใให้คำมั่นว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างเต็มที่ต่อไปนะครับแล้วก็จะแจ้งความคืบหน้าให้กับทั้งสื่อมวลชนและก็ทางทนายไพศาลทราบนะครับก็วันนี้ถ้าไม่มีคำถามใดๆก็ขอบพระคุณนะครับแล้วเดี๋ยวคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบต่อไปครับขอบพระคุณครับ
อันนี้